สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะนะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ เจอกับพี่กัลค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไลฟ์ทาง TikTok ด้วยนะคะ มีคำถามบ่อยมากเลยว่าลูกกินข้าวแล้วกินน้ำเท่าไหร่ ลูกต้องกินข้าวเท่าไหร่เมื่อถึง 6 เดือนนะคะ อ่ะสรุปมาให้ฟัง ซึ่งถามว่าแต่ละบ้านน่ะ ต้องแบบนี้เป๊ะไหม ก็คือไม่ได้เป๊ะแต่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ แต่โดยประมาณนี้ อ่ะ 6-7 เดือนก่อนเลยนะคะ กินข้าว 1 มื้อ หัวข้อนี้คือลูกอายุ 6 เดือนถึง 12 เดือน กินข้าวกินน้ำกินนมเท่าไหร่นะคะ 6-7 เดือน กินข้าว 1 มื้อนะคะ บดละเอียดนะคะ มีความเหลวนิดนึงนะคะ ประมาณ 5-7 ช้อนโต๊ะต่อมื้อ นมเท่าไหร่นะคะ นมประมาณ 18-24 ออนซ์ต่อวัน น้ำเท่าไหร่ 2-3 ออนซ์ต่อวัน หากกรณีลูกกินนม เยอะ กินพวกน้ำซุปเยอะ แต่กินน้ำน้อยลง ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ คือเขามีเกณฑ์ไว้ให้โดยประมาณว่า 2-3 ออนซ์ แต่เผอิญลูกกินนมเยอะแล้ว แต่กินน้ำน้อยลงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ 7-8 เดือนกินเท่าไหร่นะคะเริ่ม 2 มื้อได้ในเด็ก 7 เดือนที่แบบน้ำหนักไม่ค่อยดี ลูกกินเก่ง ลูกชอบกินจะกิน 2 มื้อได้เลยนะคะ ก็เริ่ม ปรับความหนืดมากขึ้น หยาบมากขึ้นนะคะ ประมาณต่อมื้อเนี่ยให้ที่ 7-8 ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะคะ ถ้าใครจะเริ่มเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถเริ่มเป็น finger food ได้นะคะ หรือ BLW ได้นะคะ นมเท่าไหร่ก็ยังคงเป็น 18-24 ออนซ์นะคะ จำง่ายๆเลยค่ะ 24 ออนซ์ต่อวัน คือชั่วโมงละออนซ์ น้ำให้ 2-3 ออนซ์ต่อวันนะคะ ช่วงวัยต่อไป 9-12 เดือนค่ะ กินเท่าไหร่ 9-12 เดือนจัดไปเลยค่ะ 3 มื้อนะคะ เป็นอาหารเริ่มหยาบหั่นเล็กๆนะคะ ต่อมื้อเนี่ย 7-8 ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะคะ เริ่มฝึกให้ใช้ช้อนแล้วนะคะวัยนี้เนาะ นมกินเท่าไหร่อยู่ที่ 15-24 ออนซ์ น้ำยังเท่าเดิมนะ 2-3 ออนซ์ค่ะ วัยนี้จะมีปัญหาเรื่องขว้างอาหารปาอาหารได้นะคะ ถ้า 12 เดือนขึ้นไปหรือ 1 ปีขึ้นไปแน่นอนข้าวเป็นหลักแล้วก็คือให้กิน 3 มื้อเลยเป็นอาหารหยาบ แต่ขนาดชิ้นก็คือเป็นวัยผู้เล็กลงกว่าของผู้ใหญ่นะคะ กินเท่าไหร่กิน 10-15 ช้อนโต๊ะต่อมื้อ วัยนี้เริ่มฝึกกินเองควบคู่ไปด้วยนะ แม่อาจจะนั่งป้อนอยู่ข้างๆ ลูกก็กินไปแม่ก็ป้อนเพราะว่าลูกอาจจะกินกินหล่นๆกินกินหล่นๆได้นะคะ นมเท่าไหร่ 1 ปีขึ้นไปนะคะ ให้ที่ 300ถึง450 ซีซีต่อวันนะคะ ถ้าตีเป็นออนคือ 10ถึง15 นะคะบางคนกินนมกล่องเนี่ยนมกล่องก็ประมาณ3กล่องต่อวันนะคะ 2-3 กล่องต่อวันวัยนี้อย่าลืมว่าลูกต้อง เลิกขวดแล้วนะคะช้าสุดขวบครึ่งนะคะ วัย 6 เดือนเนี่ยกินน้ำเนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่ขวดนะคะแนะนำเป็นแก้วนะคะแก้วหัดดูดให้ลูกกินนะคะ ขวบครึ่งก็เลิกขวดนมได้เลยนะคะ วัยนี้ต้องระวังนิดนึงนะวัย 12 เดือนขึ้นไปหรือ 1 ปีขึ้นไปถ้าเราให้ลูกกินนมมากเนี่ยเขาจะกินข้าวน้อย นะคะถ้าอยากให้ลูกกินข้าวได้ดีก็ พาวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ เยอะๆงดมื้อดึก มื้อดึกต้องเลิกแล้ว1 ขวบขึ้นไปต้องเลิกมื้อดึกแล้วลูกจะกินข้าวได้ดีขึ้นถ้ากินนมมากๆเนี่ยบางทีลูกจะมีปัญหาท้องผูกได้ด้วย ขาดสารอาหารด้วยนะคะ ยังไม่พอนะวัย1 ขวบขึ้นไปเนี่ย อันนี้ต้องทำอะไรเดี๋ยวนะพี่แกนตะกี้จะพูดถึงเรื่องกินข้าวเนาะฝึก มันจะมีปัญหาเรื่องเริ่มกินยากนะคะ ก็ต้องเมนูก็ต้องเริ่มมีความหลากหลายนะคะ ถามว่าเริ่มปรุงรสชาติได้ไหมเริ่มได้สำหรับ1 ขวบขึ้นไปนะคะให้เป็นรสแบบ อ่อนๆกลางๆแล้วเป็นเครื่องปรุงรสที่แบบโซเดียมต่ำเพราะสิ่งที่เรากลัวคือเรื่องของโซเดียมเนาะแล้วก็เรื่องของการติดรสชาติก็จะทำให้ แบบติดหวานติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างสุขลักษณะนิสัยในการรับทานอาหารไม่ดีเนาะลูกก็จะส่งผลต่อลูกในอนาคตนะคะเพราะการกินหวานมันเค็มมันทำให้เกิดโรค NCD หรือโรคเรื้อรังพวกเบาหวานความดันนะคะ ก็ต้องฝึกการสร้างนิสัยให้ลูกเพื่ออนาคตของลูกนั่นเองค่ะสำหรับ1 ขวบขึ้นไปนะคะ ก็ปรุงได้เล็กน้อยแล้วก็อาจจะใช้เครื่องปรุงที่เป็นธรรมชาติที่แบบความหวานจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ6 เดือนถึง1 ปีต้องเราไม่ให้กินพวกน้ำผึ้งนะคะต้องระวังนะคะเพราะน้ำผึ้ง มีเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคได้ซึ่งในเด็กก่อน1 ปีเนี่ยไม่สามารถจำกัดหรือฆ่าเชื้อโรคตัวนี้ได้ในร่างกายนะคะ ไม่ปรุงรสแต่หลัง1 ปีปรุงรสได้อ่อนๆนะคะ มีอะไรอีกที่ห้ามนะคะ ของดิบยังไม่ให้กินนะคะของดิบไม่ให้กินไข่ดิบไม่ให้กินนะคะผักดิบยังไม่ให้กินนะคะสำหรับ6 เดือนถึง1 ปีนะคะ ไข่ดิบไม่ให้กินเนาะโอเคเดี๋ยวนะมีคำนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์โอ้ยเข้ามาไลค์กันเยอะเลยนะคะวันนี้พี่กันต้องขอตัวทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีสาระดีๆมาฝากให้กับคุณพ่อแม่นะคะแล้วก็อยากฟังเรื่องอะไรอยากให้ทำโพลเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกได้นะคะเพราะว่าโพลเนี่ยพี่กันอยากทำเพื่อ ให้โพลของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่นะคะท่านอื่นๆด้วยนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ